หลวงตาท่านน้อมบารมีแห่งองค์พระศรี รวมบุญบารมี ที่เราได้สร้างทุกวัน น้อมบุญนั้นแผ่ ทั่วแดนโลกัน ให้เราจดจำหนทางการสร้างบารมี กราบหลวงปู่พรหมปัญญากราบหลวงตาวิริยธโร ครอบวิมานปรับซึ่งภพภูมิ พวกเราพากันน้อมใจ ร่วมกันสวดจักรพรรดิไป สัพเพไปทั่วทั้งสามแดน สัจจวาจา ที่เราได้ อธิษฐานเกิดภพชาติใด ให้เข้าถึงโพธิญาณ ให้ได้สำเร็จ มรรคผลนิพพาน เดินตามรอยธรรม และย้ำรอยครูอาจารย์ กราบหลวงปู่พรหมปัญญากราบหลวงตาวิริยธโร ครอบวิมานปรับซึ่งภพภูมิ พวกเราพากันน้อมใจ ร่วมกันสวดจักรพรรดิไป สัพเพไปทั่วทั้งสามแดน สัจจวาจา ที่เราได้ อธิษฐานเกิดภพชาติใด ให้เข้าถึงโพธิญาณ ให้ได้สำเร็จ มรรคผลนิพพาน เดินตามรอยธรรม และย้ำรอยครูอาจารย์
น้อมไปที่หลวงปู่ดู ไปตามกำลังจักรพรรดิตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต ไปตามรูปลักษณ์ที่เราสร้างขึ้นและอธิษฐานไว้ แผ่ไปทั้งสามโลกธาตุ โลกโอปาติกะมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่ยังเวียนว่ายตายเกิดทั้งสามแดนโลกธาตุ สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมด แผ่ให้ผู้มีพระคุณกับกองทุนพรหมบรรโยทางเมืองหน้าและสาขา ผู้ที่อธิษฐานให้ช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วยผู้ที่ตายไปอธิษฐานอะไรไว้ น้อมไปในสิ่งที่อธิษฐานนั้นขอวิมานปรับภูมิทั้งหลายส่งวิญญาณ
ในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี จะมีอยู่สอง
สัพเพ พุทธา
สัพเพ ธัมมา สัพเพ สังฆา ภา ลาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อะระหันตานันจะเตเชนะ รักขังปันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาปัตตาปัจเจกานัน จะยังพลัง อะระหันตานันจะเตเชนะ รักขังปันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อะระหันตานันจะเตเชนะ รักขังปันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐา มิ ธัมมังอธิฐา มิ สังฆังอธิฐา มิ
ประนดนิ้วนมัสการ พระแก้วมิ่งอันสุวรรณสี วิสุทธิสง่าบารมี พระสุดสิริสุมังคล
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผ สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์